เบิ่งต้นโพพี่น้องเอ้ยต้นโพอยู่วัด กลางวัดกลางศรีเชียงใหม่พี่น้องต้นบักย้อย ต้นโพเออทางล่างเพิ่นมันแต่งเพิ่นแต่งกิ่งออก ให้มันหุ่ม เออเป็นโพ ต้นโพใหญ่ครับโพใหญ่อยู่ทา อยู่ทางทาเด้อพี่น้องเด้อต้นโพตัวนี้บักย้อย หน้าวัดกลางอำเภอศรีเชียงใหม่ตรงข้ามกับเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่ ประมาณนี้ข้างล่างเพิ่นก็ปลูกผักครับพี่น้องปลูกผัก เออปลูกผัก กะหล่ำผักสลัด เพิ่นก็ได้มีของปลูกของฝังผักบัวผักเทียมพี่น้องอยู่ข้างทา ดินทาแม่น้ำโขงนี่งามเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งพุ่นพุ่นงาม อันนี้ก็มันก็ที่เข้าหน้าแล้งแล้วพี่น้องเนาะช่วงหนาวหนาวหั่นโอ้ยแห้งคักแห้งงามเลยพี่น้อง ผักต่างๆทั้งทาดินทั้งทาแม่น้ำโขงน้ำท่วมมามันเป็น มีปุ๋ยดีครับพี่น้องปุ๋ยดีครับปุ๋ยดีเด้อปุ๋ยดีทั้งทาแต่ก่อนสมัยก่อนก็ เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เฮ็ดอันกันตะลิงพังรอบอำเภอศรีเชียงใหม่แล้วครับกันตะลิงพังเด้อ บรรยากาศครับบรรยากาศแม่น้ำโขงหน้าแล้งใสครับพี่น้อง ใสเออ เป็นสีฟ้าเลยนะครับพี่น้องสีฟ้าเลยผมสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้า สีครามเลยพี่น้อง หมดอันนั้นตรงข้ามกับเมืองหลวง เมืองกรุงเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อ อำเภอเดียวที่อยู่ตรงข้ามกับ นครหลวงกรุงเวียงจันทน์ นครหลวงเอ่อนี่วัดช้างเผือก เอ่อเหนือไปอีกนิดนึงก็เป็นวัด เออวัดวัดวัดช้างเผือกตรงนี้เออนี่วัดกลางอันอีกนิดนึงกับวัดช้างเผือกครับพี่น้อง อันนี้เป็นวัดกลาง วัดกลาง อีกไปอีกนิดนึงก็ประมาณห้าร้อยเมตรกับ วัดหาดประทุม พี่น้องประมาณนั้น ตรงนั้นวัดหาดประทุมมันเป็น หลักเส้นชัย จุดแลนด์มาร์คพญานาคตัวใหญ่ อยู่ตรงจุดเส้นชัยตอนแข่งขันเฮือสวงเฮือยาวเด้อพี่น้องเด้อ เอออันนั้น สมัยก่อน ทรายที่เป็นเป็นเหลียวเห็นทางหน้าหันเป็นเมื่อก่อนนี่แม่น้ำโขงมันจะทะลุไปถึงตรงฝั่งเวียงจันทน์เลยครับ ตอนนี้ทรายมันก็เกิดอ้นครับพี่น้องน้ำเสาะทรายมาเนาะพี่น้องเนาะ เออเสาะทรายมาก็เกิดเป็นอ้นเป็นแผ่นดิน จาก ตะฝั่งเวียงจันทน์ยื่นมาครึ่งแม่น้ำโขงเลยพี่น้อง เป็นครึ่งแม่น้ำโขงเลยครับนั่นน่ะเบิ่งเอาพี่น้องเนี่ย ก็เลยเป็นหาดเป็นดอนอยู่หันเลยพี่น้องเป็นดอนเป็นหาดอยู่หันเลย บักหลาย โอ้ยก็มันเป็นร้อยๆไร่ไปพี่น้องเพราะว่าความ แม่น้ำโขงตรงนี้ อยู่ท่าวัดกลางวัดช้างเผือกแถวนี้นี่ถึงท่าประเทศลาวนะแต่ก่อนสมัยก่อนกับ หนึ่งพัน เมตรครับพัน หนึ่งพัน เมตรกับหนึ่งกิโลเมตรพุ่นละครับพี่น้องกิโลกว่าๆเลยพี่น้องที่เราเห็นนะครับเป็นกิโลได้พี่น้องนี่แต่ว่าตอนนี้ดินมันเกิดอ้นขึ้นมาโป่งขึ้นมานะครับพี่น้องโป่งขึ้นมานะโป่งขึ้นมาปิดแม่น้ำเลยครับพี่น้องปิดแม่น้ำโขงทำให้เป็นแผ่นดินลาวเกิดขึ้นมาอีกของไทยเฮาแต่ฟังเฮาก็เกิดเซาะพี่น้องแต่ก่อนก็อยู่พูนแต่ฟังครับพี่น้องยื่นไปเป็นสาวสามสิบสี่สิบเมตรครับพี่น้องมันพังมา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 บัดนี้ทั้งเอ่อราชการเพิ่นก็เอาหินมาเฮ็ดกันตะลิ่งพังบ่ให้มันเซาะพี่น้องเซาะก็บ่เป็นหยังบัดนี้พี่น้องบ่พังมีแต่แต่ดินมันจะอ้นขึ้นอ้นขึ้นอ้นขึ้นปกหินภูเขาหินที่เพิ่นเฮ็ดกันตะตะลิ่งพังกันทรุดนะพี่น้องไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่เพราะว่าเฮ็ดอย่างดีบัดนี้จังไดก็บ่ทรุดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเอ่อวางไว้ดีเอ่อเฮ็ดวางหินเรียงหินไว้ตลอดแนวครับบ่ทรุดเอ่อแต่ว่ามีแต่ดินสิโอนขึ้นมาไทบ้านชาวบ้านแถวนี้เพิ่นก็จะได้เฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้ากินนำตะฝั่งแม่น้ำโขงนี่แหละพี่น้องเออปลูกผักนะครับพี่น้องนี่อันนี้ก็แต่ก่อนก็สิเป็นที่ของเจ้าของมีเจ้าของครับพี่น้องทั้งทาเพื่อความเขาเจ้าอนุรักษ์ไว้เด้เขาเจ้าแต่ก่อนเขาเจ้าก็เฮ็ดสวนประจำทั้งทาครับเป็นที่ไผที่มันนั่นแหละบัดนี้ทางราชการทางหลวงเพิ่นมาเฮ็ดแล้วก็ยังเป็นของเจ้าของคนนั่นล่ะเพราะว่าถึงจะเป็นเอ่อที่เพิ่นเวนคืนหรือถมดินกันตลิ่งก็ก็ต้องเป็นของของคนนั้นคือเก่าครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเคยทำมาหากินอยู่นี่เด้นั่นล่ะครับพ่อใหญ่สายบ่มีหยังหลายหรอกเออมื้อนี้เอาภาพบรรยากาศแม่น้ำโขงนี่มาช่วงหน้าหนาวนะพี่น้องเนาะหนาวอยู่ยังหนาวอยู่แต่ว่าก็จะใกล้จะเบิดหน้าหนาวแล้วล่ะพี่น้องนี่พาชมบรรยากาศเอ่อสวนผักน้อยสวนผักยอมสวนยอมสวนน้อยสวนผักสวนผักสวนครัวครับพี่น้องเพิ่นปลูกไว้เขาหลายซ้ำนี่ก็พอให้ขายไว้แล้วพี่น้องเนาะเออเพราะว่าเบิ่งวิวทิวทัศน์แม่น้ำโขงซื่อๆแล้วครับพี่น้องเออเบิ่งทิวทัศน์แม่น้ำโขงครับพี่น้องอันนั้นก็เวียงจันทน์เวียงจันทน์แค่ปากซอยเพิ่นว่าเออเปรียบเทียบกับบ้านเวียงจันทน์เพิ่นว่าซอยนี่เฮาว่าซอยเพิ่นว่าฮ่อมเด้พี่น้องเนาะฮ่อมปากฮ่อมปากฮ่อมเฮาก็ว่าปากซอยนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เออคันแม่นบ่มีแม่น้ำโขงนี่ย่างไปหากันหรือขี่มอไซค์ขี่รถไปก็แป๊บเดียวแล้วพี่น้องเพราะว่ากิโลเดียวเด้เวียงจันทน์แค่ปากซอยอันนี้บ่ไปก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าเหลียวเห็นอยู่เบิ่งซุมื้อก็ได้นี่เห็นซุมื้อประเทศลาวประเทศนอกครับนั่นล่ะครับเล็กๆน้อยๆบ่มีสาระหยังหยังหลายดอกพ่อใหญ่สายก็ได้ เออมื้อนี้มาในเมือง เข้ามาในเมืองเข้ามาอำเภอศรีเชียงใหม่ครับมาก็เลยมาแวะชมเบิ่งบรรยากาศ แม่น้ำโขงซื่อๆครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ อย่าลืมบักกะดิมบักกะโลงให้พ่อใหญ่สายเด้อ สวัสดีครับ